พักยกพี่น้อง เมื่อย โอ้ถอนหญ้าเขา แต่ว่ามีแนวอุปกรณ์ซอยครับ ตัวอย่าง นี่พี่น้อง นี่ครับ เกี่ยวหน่อยนะครับ ใส่กรณีหญ้าหลาย ครับถอนบ่ไหวนะครับมันแน่นเราต้องเอาเกี่ยวกอเอานะครับเดี๋ยวผมจะเบิ่งภาพชัดๆเฮ็ดใส่เองก็ได้เด้อพี่น้องถ้าผู้ใด สนใจนะครับเฮ็ดง่ายๆครับ เกี่ยวหน่อยนะครับ สางสี่ เราก็มาดัดนะครับดัดให้มันได้ประมาณเฉียงๆนะครับกะเอานะครับ กะใส่ว่าเราสิใส่ระยะส่ำใดเราก็ดัดเอานะครับ อันนี้ผม ฉุกเฉินครับ บ่ได้แต่งไว้ครับเอายางพันมัดใส่ใหม่นะครับนี่ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ครับเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่ง วิธีใส่นะครับ ครับ วิธีใส่นะครับ นี่ เอากับกอจังสีเลยพี่น้อง นะครับ ของเขามันต้นเตี้ยนะครับ ถ้าสิกลมลงไป ก็เทละหน่อยมันก็ ปวดเอวเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ดึงออกประมาณนี้ได้ครับ เอาก็ระวังแน่แต่ มันจะเกาะต้นเขานะครับขันเขาดึงแห้ง เพราะว่ากัดเกี่ยวอุ๊ยเขา นะครับคือเมื่อกี้นะครับนี่ นี่ ประมาณนี้ครับ นี่ครับ ผลงานบางทีเฮ็ดแล้วนะครับนี่ ได้สองนาครับพี่น้องฮ้อนแห้ง นะครับ จากนาขึ้นเขาก็กอลงครับกอให้มันล้มลงสิละ นี่ครับ นี่คืออุปกรณ์ทุนแรงนะครับ ผมไม่ได้คิดเองเด้อพี่น้องเด้ออุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ผู้ใดสนใจอยากเอาไปใส่ก็ เฮ็ดได้นะครับเพราะว่าผมก็เบิ่งเพิ่นมาคือกัน นะครับ นี่เพิ่นใส่ก้อนอยู่แล้วนะครับพี่น้องเพิ่นใส่อยู่แล้ว ผมเห็นเพิ่นใส่ผมก็เลย เอามาลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ ขอท้าอยู่ครับ ลดการปวดหลังปวดเอวได้พอสมควร ครับ เอาไปลองใส่เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่อุปกรณ์ถอนหญ้าในนาข้าวนะครับ เกี่ยวหน่อยเฮานี่แหละ ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ